สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวพระเกตุจรเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีมีน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้าง การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดาวพระเกตุจะมากระตุ้นในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้าน การเดินทาง การไม่อยู่กับที่จะดีสำหรับคุณ แล้วก็เป็นเรื่องของการงานที่จะมากขึ้นในช่วงนี้ หรือมีเรื่องที่จะต้องทำมากขึ้นในช่วงนี้ การเดินทาง การไม่อยู่กับที่ การงานจะเยอะขึ้น บางท่านก็เป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจเกี่ยวกับในเรื่องของบ้าน บางท่านก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้จะได้เดินทาง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก แฮงแมน ความรู้สึกอึดอัดเหมือนโดนพันธนาการเนาะช่วงนี้ หรือบางท่านก็อาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยกับบ้าน หรือเหนื่อยกับคนรัก แต่ว่าก็จะดีขึ้นนะ เพราะว่าคุณดูจะเอาอยู่หรือจัดการปัญหาที่เข้ามาได้ ในเรื่องของปัญหาความรัก ปัญหาคู่ของคุณ ปัญหาของบ้าน ช่วงนี้ก็จะควบคุมได้หรือสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ 3ถ้วย 10ถ้วย ราชินีถือถ้วยกันได้ดังใจนะคะ 3เหรียญ The Chariot แล้วก็9ถ้วย ไพ่ถ้วยขึ้นมาเยอะมาก เป็นช่วงที่คุณจะเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์ การมีข่าวดีอะไรบางอย่าง การได้เฉลิมฉลองหรือความสุขกำลังจะเข้ามา อะไรที่มันอดทนมากๆ หรืออะไรที่มันเหนื่อยใจ ช่วงนี้คุณจะผ่อนคลายมากขึ้น อาจจะมีเรื่องน่ายินดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น บางท่านก็อาจจะเป็นความรักดีๆเข้ามา หรือเป็นเรื่องของการมีข้อตกลงอะไรบางอย่างก็ได้ ในเรื่องของธุรกิจการงาน ดูจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การมีเรื่องของการเฉลิมฉลองรายได้ต่างๆ หรือช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้อยู่กับที่ อาจจะต้องเดินทางบ่อยๆ ลุยงาน อาจจะเดินทางต่างประเทศ หรือเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ การ ใครไปสมัครงานก็มีโอกาสถูกเรียกตัว แล้วก็บางท่านก็เป็นช่วงที่จะถูกเอ็นดูนะคะ แล้วก็ ได้ดั่งใจกับบางสิ่งบางอย่าง เหมือนความคาดหวังมันเป็นผลสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก่อนหน้านี้ทำให้คุณรู้สึกมันอึดอัดในตอนแรกหรืออาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่สักพักมันจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็คุณจะแก้ไข ปัญหาต่างๆได้ การงานบางท่านอย่างที่บอกได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการได้ทำอะไรใหม่ๆหรือการจบปัญหาบางอย่างหรืออาจจะเป็นงานใหม่ไปเลยก็ได้บางท่านออกจากงานไปได้งานใหม่ดูจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่แน่วแน่กับสิ่งที่คุณโฟกัสบางท่านเป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการลุยงานลุยหาลูกค้าหรือมีเรื่องของการ มีอำนาจในการสั่งการบางท่านเป็นเจ้าของกิจการบางท่านก็อาจจะเป็นหัวหน้างานอาจจะย้ายไปตำแหน่งใหม่ ก็ช่วงนี้ดูเป็นเรื่องของการขยันเนาะเรื่องของการลุยการไฟท์เพราะว่าไพ่ดาบขึ้นมาช่วงนี้ไพ่ขึ้นมาให้คุณลุยทำตามเป้าหมาย มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงถึงมันจะมีเรื่องของ ความเหน็ดเหนื่อยความยากการต้องเอาชนะกับปัญหาต่างๆแต่คุณทำได้คุณมีศักยภาพเพียงพอคุณมีทักษะต่างๆหรือไม่ก็เป็นคนละเอียดรอบคอบไม่ว่าคิดอ่านประการใดการวางแผนการจัดการใดๆก็แล้วแต่ดูจะเป็นผลสำเร็จด้วยแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอีโก้อัตตาการดื้อรั้นหรือการไม่ฟังคนอื่นก็จะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้เหมือนกันก็ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอเนาะเหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนว่า ก็พยายามเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแต่ว่าอย่าใช้การมีอีโก้อัตตาที่เกินไปหรือการ มี passion ของตัวเองจนเกินไปการดื้อการรั้นแบบนั้นก็ไม่ดีสำหรับคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไร การเงิน โอ้รายจ่ายเยอะมากเนาะมีเรื่องของความกดดันความเครียดการมีภาระหนี้สินต่างๆแต่คุณก็เป็นคนหาเงินเก่งแล้วก็เป็นคนขยันการเงินจะฟื้นตัวได้ค่ะการเงินจะคล่องขึ้นใครมีปัญหาในเรื่องของการเงินก็จะค่อยๆดีขึ้นดูคุณจะประนีประนอมหรือการคุยกัน หรือช่วงนี้คุณจะได้เงิน ส่วนมากจะมาจากงานที่ทำนะคะก็อาจจะมีงานเยอะขึ้นหรืออาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบมีงานจ็อบใหม่ๆเข้ามาช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยอยู่กับที่หรอกเป็นเรื่องของการหาเงินซะส่วนใหญ่การ เดินทางจะนำมาซึ่งโอกาสการได้เงินคุณจะเอาตัวรอดในเรื่องของปัญหาการเงินไปได้นะคะในช่วงนี้ ก็ดูจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีการหลุดพ้นจากปัญหาความอึดอัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ บางท่านก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้นะคะ อาจจะเสียเงินกับสุขภาพได้ แล้วก็บางท่านก็อาจจะเสียเงินกับบุตรหลานบริวารในช่วงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักนะคะ ห้าไม้เท้าความรักของคนโสดดูจะเป็นเรื่องของ ความว้าวุ่นใจ มีเกณฑ์ได้พบได้เจอกับความรัก อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ หรือ ดูจะเป็นคนที่ จริงๆคุณเป็นคนสันโดษเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่แบบเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะเปิดใจให้ใคร หรือไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะได้พบได้เจอกับความรักแท้ ก็ช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เจอนะคะ อาจจะปิ๊งรักแรกพบ หรืออาจจะมีความรู้สึกดีๆกับ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ แต่ว่า คุณก็ต้องเหมือนคบให้นานๆเหมือนกัน เพราะว่าเรื่องของ คนคนนี้อาจจะ ปากหวาน อาจจะหน้าตาดี หรือเป็นคนที่คุณอาจจะ ปรารถนาได้อยากได้คนแบบนี้ก็ได้ ก็มีโอกาสที่คนคนนี้จะเข้ามาปั่นป่วนในหัวใจของคุณ หรือปั่นป่วนในสมองของคุณ มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอ ดูจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ หรือเป็นคนที่ดูมีวุฒิภาวะในเรื่องของการงานที่สูงเหมือนกัน เป็นเจ้าของกิจการ เป็นหัวหน้างานแบบนั้นได้ ก็ช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์นะคะ ก็มีคนเข้ามาหา หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ในช่วงนี้ที่โดดเด่นเหมือนกัน ความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร สี่เหรียญ ห้าดาบ The Empress แล้วก็ High Priestess Ace of Swords มีเกณฑ์จะชัดเจนนะคะ ดูความสุขกำลังเข้ามา ก็เป็นเรื่องของการเอาชนะ ก็เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆทุกๆอย่าง คลี่คลายได้ทุกๆอย่างที่เป็นปัญหามันกำลังถูกจัดการ มีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือการตัดสินใจของเขาที่เขาเลือกที่จะ จบปัญหาอะไรบางอย่าง ตอนนี้กำลังจะชัดเจนขึ้น แต่ขอให้คุณใจเย็นๆ อยู่แบบมีความสุขไปเรื่อยๆ หรือไม่ต้องเครียดกับมัน ทุกๆอย่างกำลังเข้าที่เข้าทาง ค่ะ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้คุณรักตัวเองเยอะๆนะคะ ไม่ต้องไป คาดหวังกับอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามันจะเกิดในผลดีหรือจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมันก็เกิด ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในความรักของคนมีคู่ Hermit ขึ้นมา เด็กถือเหรียญ เด็กถือถ้วย 7เหรียญ แล้วก็7ไม้เท้า สิ่งที่รอคอยกำลังจะสำเร็จนะคะ ใครที่มีปัญหาอะไรช่วงนี้คุณจะ คุยกันได้ด้วยเหตุผลต่างๆ แล้วก็การตื่นรู้กับการใช้ชีวิตอะไรบางอย่างทำให้คุณเห็นคุณค่ากับความรักครั้งนี้มากๆ ก็เหมือนกับจะถูก support จะถูกเอ็นดู ความรักดูดีขึ้น แล้วก็อะไรที่มันรอคอยมานาน มันก็จะดีขึ้นด้วย ปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้น มันก็จะ เหมือนกับจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี กับการคุยกัน กับการใช้สติในการพูดการคุยไม่ใช้อารมณ์อย่างที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ดูจะราบรื่นนะคะ ความรักของคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้ เฉลียวฉลาด เติบโต ฉับไว มีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน การเลือกทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การมีโปรเจกต์ การมีโครงการ การมีโครงงานอะไรใหม่ๆ ว้าว บางท่านก็ถ้าตกงานจะได้งาน การเงินจะดีขึ้น ความอุดมสมบูรณ์ การได้ทรัพย์ได้มรดก บางท่านได้เงินมรดกนะคะ หรือบางท่านจะกินดีอยู่ดี แล้วก็ดูเป็นเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจะก่อเกิดในเรื่องของรายได้ที่เกี่ยวกับงาน หรือ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณได้ลงมือทำก็ได้ จะเกิดผลสำเร็จแล้วก็ความสดชื่น เหมือนกับไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี การเงินดี การกินอยู่ การเป็นอยู่ดีขึ้น ความอึดอัดใจอะไรบางอย่างมันกำลังจะคลี่คลาย การได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ การได้ดั่งใจ การทำตามเป้าหมายอะไรบางอย่างของคุณก็เหมือนกับ จะได้ดังเป้าหมายที่คุณคาดไว้นะคะ แล้วก็ความสุขกำลังมาเนาะ การได้เฉลิมฉลองก็กำลังมา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกุมบ้าง แต่ว่า มันมีดีก็มีเรื่องที่ต้องกังวลใจบ้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่าความหนักใจมันยังเกิดขึ้นตัวคุณตอนนี้อาจจะมีเรื่องที่น่าหนักใจอะไรบางอย่าง เพราะว่าตอนนี้ดาว พระเสาร์เนาะจรเข้ามาทับลัคนาของคุณก็อาจจะมีเรื่องหนักใจ เรื่องของการต้องแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันจะผ่านไปได้นะคะ พระพรหมขึ้นมามีเกณฑ์จะได้สร้างอะไรบางอย่าง การต่อเติมการสร้างบ้าน หรือการทำงาน ใหม่อาจจะแตกแขนงจากงานเดิมอยู่แล้วทำงานที่2หรือบางท่านอาจจะสร้างตัวตนในสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ก็ดูจะเป็นเรื่องของการสร้างได้แล้วก็ผลสำเร็จเกิดขึ้นการได้รับการ support จากคนที่เข้ามาเป็น FC หรืออาจจะเป็นเรื่องของความน่ายินดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นการมีพันธสัญญาการมีข้อตกลงการมีคู่ก็ได้นะคะ ก็อาจจะเป็นคู่รักคู่หุ้นส่วน แล้วก็พันธสัญญาต่างๆที่คุณกำลังร่างอยู่หรือกำลังมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ทำก็จะได้รับผลสำเร็จนะคะ การได้ดั่งใจ ปักษาวายุอมตะล้ำค่าโดดเด่นเรียกเงินเรียกทอง การเงินจะฟื้นตัวนะคะถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะอะไรที่มันสูญเสียก็ปล่อยมันไปเดี๋ยวมันจะกลับมาดีขึ้นได้ขอให้คุณ โฟกัสกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้คุณมีเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วคุณจะทำได้ตามเป้าหมายของคุณ แม่ตะเคียนขึ้นมารุกขเทวดาให้โชคลาภ แล้วก็หมอชีวกโกมารภัจ การเงินจะดีมากๆใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะดีขึ้นเจอหมอดียาดีในช่วงนี้แล้วก็ดูดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ดีก็อดทนอีกหน่อย พระกฤษณะขึ้นมา เหมือนคุณจะถูกปกป้องดูแลหรือการ ถูกสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ได้ผู้ใหญ่เจ้านายคนที่มีวุฒิภาวะที่สูงกว่าคุณ ดูจะเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดโอกาสของความสำเร็จอะไรบางอย่าง เป้าหมายอะไรบางอย่างโครงการอะไรบางอย่าง มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าเติบโตได้ค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในท้ายสุดนะคะเรื่องน่ายินดีกำลังเกิดขึ้นเนาะค่ะก็มีเรื่องที่คุณ ต้องระวังก็คือมันจะมีความหนักอกหนักใจแต่มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปได้จากการ ปลดปล่อยอารมณ์ของคุณไปในด้านต่างๆการไปทุ่มกับงานการเอาอารมณ์ไม่ดีความอึดอัดนั้นก็ ไปทุ่มลงกับงานแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณทำแล้วมันปลดปล่อยความรู้สึกไม่ดีแย่ๆพวกนี้ออกไปได้ก็เป็นการเผาผลาญพลังงานที่ไม่ดีให้กับตัวเองเนาะก็ ทำให้คุณแบบ มีไฟกับการทำงานมากขึ้นด้วยค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ติปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ